สวัสดีครับผม นัดสับปะรดครับผม นัดคนเก่าคนเดิมนี่แหละครับ มื้อนี้พามากินข้าวต้มมัดครับผม ครับ มาเบิ่งกันครับผม ฮ้อนๆ เลยครับ ฝีมือแม่อีกคือเก่าเหมือนเดิมแล้วครับ ข้าวต้มมัดฮ้อนๆ ครับผม ก็นานๆ ได้กินเทื่อนึงครับผม ต้มมัด ขนมไทยๆ เฮานี่แหละครับผม นี่แหละครับ ฮ้อนๆ อยู่ครับ เดี๋ยวจั่งใดเดี๋ยวหาแนวจับมาใส่จานไปอยู่ไปกินก่อนครับ เป็นสีสันเป็นตาแซ่บครับผม เบิ่งไอความฮ้อนขึ้นเลยครับผม ฮ้อนครับผม หาแนวเหล็กหนีบ <laughs> มาจับ ว่าจะลองเอาไปชิมเบิ่งครับผม ข้าวต้มมัดใส้กล้วยครับผม ฝีมือแม่ครับผม เดี๋ยวเอาไปลองชิมเบิ่งจักหน่อยก่อนครับผม ไปครับ ไปอยู่ไปกินนำกันครับผม มา มาครับผม มากินนำกันครับผม ข้าวต้มมัด เดี๋ยวแกะ ลองแกะก่อนครับ ต้มมัด เอามาวางพักไว้ให้มันเริ่มอุ่นๆ ลงครับผม ให้มันคลายร้อนลงจักหน่อยครับ จะจับกินได้ง่ายๆ ครับ ดูหน้าตาครับผม อุ้ย แป๊บนึง ครับ ใส่ถั่วดำผม ข้าวต้มใส่ถั่วดำ ข้าวต้มถั่วดำ ก็ใส่กล้วยครับ กล้วยข้างในครับผม ชิมเบิ่งครับผม แซ่บ มาแซ่บครับ แซ่บดีครับผม แต่ว่าเอาลองชิมเบิ่งครับผม มาอยู่มากินนำกันเด้อครับ ผู้ใดเบิ่งอยู่ จั่งใดก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กันและกันไปเลยครับผม คลิปนี้ก็พามากินข้าวต้มมัดนะครับผม ข้าวต้มมัดใส่กล้วย ก็ข้าวเหนียวถั่วดำนะครับ จั่งใดคลิปนี้ขอฝากไว้ส่ำนี้แหละครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับผม ว่าสิมีกิจกรรมอันใด หรือว่าไปหาอยู่หากินทางใดแบบใดครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้แหละครับผม สวัสดีครับ